พระธรรมเทศนา ปื้นเมืองเหนือ เรื่องอานิสงส์ผตีบ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันทะโคภะคะวะสัมมาเทวะกะตังสัมปัญญุตัญญาโน หุตวาโลกาโนงกะหันตวาโลกังสันเตวะกังปาวาลังสัมมันนาวังทะเปสิ อันทะในกาลเมื่อนั้นพังกวา อันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเราก็ได้ถึงยังพระสัพพัญญูตญาณเป็นครูแล้ว เพื่อว่าจังอนงกะหาแก่คน และสันตโลกยิ่งใจตั้งหลายกำตั้งเตวันโลกพระพุทธเจ้าก็อยู่ในเมืองสาวัตถี เสียง7 ปีพระก็กระทำยามกามปาฏิหาริย์แทบเก้าไม้ม่วงอันมีจิมไก่ปันตูเวียงสาวัตถี พระก็เบ่งออกยังรันจะมีหกภาการดูลุ่งเรืองงามสะอาดด้วยเตชะอำนาจแห่งพระพุทธเจ้า พระก็แผ่ไปทันลาบเทิงอากาศกลางหาวทั่วหมื่นโลกจักรวาลตั้งมวลทลาบต่อเต้า เทิงพรหมโลกก็มีเมื่อนั้นแหละนา ส่วนอันว่าเทวดาตั้งหลายและคนตั้งหลายก็หูรินทีแห่งพระพุทธเจ้าอันมากตาม ยามกามปาฏิหาริย์ดังอันเขาก็ปากันสังกาลาปูจา ไหวนบคบยำพระพุทธเจ้าแล้วก็ปา กันนั่งฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าตั้ง7 กัมปี มีอภิธรรมสังกินีเป็นต้นก็มีแลเตวามนุสสานัง ส่วนอันว่าคนและเทวดาตังหลาย ลางพ้องก็ได้ถึงโสดาลางพ้องก็ได้ถึงสกิตากา ลางพ้องก็ได้ถึงอนาคาลางพ้องก็ได้ถึงยังอรหันตา ตามบุญสมปานแห่งเขาก็มีในกาละเมื่อนั้นแล ภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้าก็สำแดงยังยมกาปาฏิหาริย์ แก่คนและเทวดาตั้งหลายแล้วก็เสด็จลีลาขึ้นไปสามบาทอย่างตีน ก็จะเด็จไปถึงเมืองตาวติงสาสวรรค์กเตวโลกก็เมบันเดียวนั่นแหละนา ยามนั้นอันว่าฝูงหมู่เทวดาตั้งมวลนั้นอยู่ในหมื่นโลกกันธาจักรวาลตั้งมวล ก็ปากันขึ้นไปผาสุมจุมนุมพร้อมกันแล้วส่วนอันว่าพระพุทธเจ้าก่อนจะเด่นนั่งอยู่แตบเก้าไม้ปาลิงกาชัดตักสองหน้านางสลีมหามายาติวี ตนอันเป็นแม่แล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่เทศนายังอภิธรรมาสังกินีตั้งเจ็ดกัมปีแก่เทวบุตรเทวดาตั้งหลาย อันมีเทวดาตนชื่อว่าสาลีมหามายาเทวีเป็นเขาเป็นประธานอันนับพระมารได้แสนโกฏตนก็มีวันนั้นแล สัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้สำแดงอภิธรรมาเจ็ดกัมปี แล้วก็ลุกจากที่นั้นแล้วก็สั่งอำลายังพญาอินตาปฏิทิราชตนเป็นใหญ่แก่เทวดาตั้งหลายว่าดังนี้อันว่าเรา ก่อนจากไปสู่จุมปูลุ่มใต้ปูนก่อนแลสั่งโก สาธุ ภันเตติ สัมปัตติญจติ อะถะ ในกาละยามนั้น ส่วนอันว่าพญาอินตาก็ไหว้ว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า สาธุดีนักแล ว่าอั้นแล้ว พญาอินตาก็บังคับยังวิสุกัมมเตวบุตรว่า ดูราวิสุกัมมเตวบุตร ฟังอันว่าต้านจงแถลงก๋ายเป๋นคันไดหื้อแก่พระพุทธเจ้า ต๋นจักเสด็จลงไปสู่จุมปูเมืองมนุษย์นิพพานแด่เต๊อะ ว่าอั้น ส่วนอันว่าวิสุกัมมเตวบุตรก็ก๋ายคันไดสามอัน หัวคันไดตังสามนั้นก็ก๋ายยังเขาสิเนโรลุราช แล้วก็ไว้ยังตี๋นคันไดลงไปสู่เมืองสังกัสสนคร ก็มีวันนั้นแลนา โสปาโนมาโสปา ส่วนอันว่าคันไดสามอันนั้น รินสนาด้วยฝูงไดอันจา เอกังโสปานัง คันไดอันนึ่งแล้วด้วยแก้วเจ็ดจ๋ำปวกไว้ต๋ามก๋าง อันนึ่งแล้วด้วยคำก็ไว้ข้างกำซ้ายกำขวา อันนึ่งแล้วด้วยเงินก็ไว้ข้างกำซ้ายจะแล สัตถา อันว่าสัพพัญญูเจ้าก็เสด็จลงมาจากตาวติงสาสวรรคเตวโลกด้วยคันไดแก้วเจ็ดจ๋ำปวกนั้นแล ส่วนอันว่าหมู่พราหมณ์ตังหลายก็มากางกั้งยังฉัตร ลางพ่องก็มาถือยังจ้อและตุงนำมาก่อนหน้าและสองทะดาบข้างแห่งพระพุทธเจ้าแล ส่วนว่าเตวดาตังหลายลางพ่องก็ตบมือและดีดปิณคำนำก่อนหน้า ส่วนพญาอินตาเจ้าฟ้าพร้อมกับตังหมู่เตวกัญญาตังหลาย ก็ลงมาเป๋นปริวาร ลางพ่องก็ถือเอาบาตร ลางพ่องก็เป่าหอยสังข์ ส่งเสพปู๋จาพระพุทธเจ้า ปากั๋นลงมาโดยขั้นไดคำนั้นก็มีแล อันว่ากุมภัณฑ์กันตัมปายักษ์ตังหลาย มีคิ้วอันแดง นุ่งผ้าอันเหลือง เขาก็มาถือเอายังเครื่องปู๋จาพระพุทธเจ้า โดยสิ่งมีต้นว่าข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนตังหลาย ก็ลงมาโดยขั้นไดเงินก็มีแล ส่วนอันว่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จยืนอยู่ในละแวกหนตาง ยามนั้นพระอาทิตย์พระจันทร์ก็มาไหว้และปู๋จาพระพุทธเจ้าด้วยใจ๋จุ่มจื้นยินดีก็มีแล พระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาสู่เมืองสังกัสสนครแล้วก็เอากั๋นมาต้อนฮับไหว้นบคบยำยังพระพุทธเจ้าแล้วก็สักการะปู๋จาโดยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ปากั๋นมานั่งแวดล้อมก็เป๋นปริวารมีประมาณว่าได้ 3 โยจนะก็มีวันนั้นแล พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปโดยลำดับหนตางก็ไปรอดเมืองสาวัตถี ส่วนอันว่าพญาสาลีสุโธทนะต๋นป้อ อันอยู่เสวยเมืองสาวัตถีหั้นนา หันยังพระพุทธเจ้าเสด็จมาเถิงเมืองดังอั้นแล้ว พญาต๋นป้อก็ไปต้อนฮับแล้วก็ปู๋จา โดยอันคบยำก็มีแล อะถะ ในกาละเมื่อนั้น ในเมื่อเดือนยี่เป็งมาเถิง ดังอั้นยังมีเตวบุตรต๋นนึ่งจื้อสุยามาเตวบุตร พร้อมกับโดยปริวารแห่งต๋น ได้ 1,000 เป๋นทารา ก็มีใจ๋มักใค่ต๋ามผะตีปปู๋จาพระพุทธเจ้า ดังอั้นเตวบุตรต๋นนั้นก็เนรมิตต๋นหื้อเป๋นนกตั๋วนึ่งแล้วก็กีบเอายังผะตีปด้วยตี๋นตังสอ ง แล้วก็กาบผะตีปโดยสักก่อยปากหื้อดูงาม เป๋นดั่งแก้ววจีราเปก แล้วก็กระตำปีกตังสองเป๋นดั่งแก้วผลิกะและแก้ว ก็บินไปสู่อากาศก๋างหาว กับโดยปริวารได้ 1,000 บินประทักขิณาแว่พระพุทธเจ้าสามรอบ แล้วก็แผ่ไปในเมืองสังกัสสนครตังมวล แล้วก็แผ่ไปในจุมปูทวีปตังมวล โดยรัศมีแห่งผะตีปนั้นก็มีแล มหาจะโน ยามนั้นคนตังหลายอันมากนักเขาก็หันเป๋นอัศจรรย์ยิ่งนัก เหตุว่าบ่เกยหันมาแต่ก่อน เขาก็มีใจ๋จมจื้นยินดี สลาบอาบเต๋มต๋นตังมวล เขาจึงมาไหว้สาถามพระพุทธเจ้า ยามนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเตสนาธรรมเปื้อหื้อบันดลใจ๋หื้อได้เลื่อมใสศรัทธายินดีแก่คนและเตวดาตังหลาย พระจึงสำแดงยังผลาอานิสงส์อันได้ต๋ามผะตีปว่าดังนี้ โย จาปิ ทีปะปูจัง กัตวา สีสะตะยะ อาภิรุวาสันตา โหนติ ตัสสะ นิยามโน ดังนี้ โย ปุคคโล อันว่าปุคคละญิงจายฝูงใดได้ต๋ามผะตีปปู๋จาพระพุทธเจ้าและเจติยะไม้สะหลีมหาโพธิ์ในกาละเมื่อเดือนยี่เป็งเป๋นต้น ปุคคละผู้ใดได้ปู๋จายังพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านดังอั้น โส ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้นั้นเกิดมาในภาวะอันใด เตียนย่อมมีรูปโฉมนมพรรณวรรณะอันงามเป๋นตี้ฮักแก่คนและเตวดาตังหลายทุกเมื่อแล ปุคคละผู้ใดได้ต๋ามน้ำมันงาอันใสบริสุทธิ์ หาเฝ้าหาผละมลทินบ่ได้ดังอั้น ปุคคละผู้นั้นเตียนย่อมต้วนเตียวไปมาในเมืองคนและเมืองฟ้า เตียนย่อมได้เกิดในขกูลอันดีบริสุทธิ์มีเนื้อตนอันเล่างาม ปาดุจดังนางปภาวดีนั้นแลปุกละผู้ใดได้ตามน้ำมันไข่งัวไข่ควายดังอันปุกละผู้นั้นเกิดมา ในเมืองคนภาวะจะใดก็จังได้เกิดเป็นพราหมณ์ผู้ผาเสริฐนักแลผู้ใดได้ตามน้ำมันหมากเป้าก็จังได้เกิดเป็นราศี ตนผาเสริฐผู้ใดได้ตามน้ำมันแห่งลูกไม้ตั้งหลายต่างๆก็จังได้เป็นพญาในประเทศสลาตั้งวันแล ปุกละยิ่งใจตั้งหลายฝูงใดได้ตามผาตีปูจาแก้วเจ้าตั้งสามประการ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธานดังอันเตียนย่อมประกอบไปด้วยองค์กะเนื้อตนล้นพ้นจูภาการ ก็ประกอบไปด้วยกำลังเตจะอานุภาพมากนักแลโยปุกะโลอันว่ายิ่งใจฝูงใดได้เอาผาตีมาตั้งเรียงกันแล้วใส่น้ำมันตามปูจาดังอัน ยิ่งใจฝูงนั้นก็จักมีปริโภคะเข้าของสัมปติมากนักเกิดมาจากใดเตียนย่อมจักมีภาชนะถ้อยคำได้ปันบาย อันนี้ก็โดยอานิสงส์อันได้เอาผาตีมาตั้งยายใส่น้ำมันตามปูจาพระแก้วเจ้าตั้งสามประการนั่นแล ยิ่งใจฝูงใดและได้ฟันสีสายตีนกาจิตามปูจาดังอันกันว่าเกิดมาในชาติใดก็ดีเตียนย่อมจากมีค่าคนว่าควายจ้างมามากนักเกิดมาในชาติใด ก็บ่ตกถอยไล่แก่คนและเทวดาต่างหลายสักคาบและนาปุกกะละผู้ใด ได้ตามผาที่เธอเป็นปิวลุ่งเรืองส่องแจ้งไปทั่วติสาตังมวลดังอันปุกกะละผู้นั้นจะมีเตจะอานุภาพมากนักจังประกอบไปโดยรัศมี รังสีผ้าไฟทั่วตังมวลเตียนย่อมเป๋นตี้ฮักแก่คนและเตวดาตังหลายทุกเมื่อแล ญิงจายฝูงใดได้แป๋งกลมไปต๋ามปู๋จาพระพุทธเจ้าเป๋นต้น ปุคคละผู้นั้นเตียนย่อมมีห้องต้องตี้นอนอันผาเสริฐและป้ำเป็งเต๋มไปด้วยหมู่นางฟ้าตังหลายมากนักแล ปุคคละผู้ใดแลได้ฟั่นเจื้อกโกมไฟจักขันต๋ามปู๋จาแก้วตังสามดังอั้น กันจุติต๋ายจากเมืองคน ก็เตียนย่อมไปเกิดเมืองฟ้า มีผาสาทอันแล้วโดยแก้วขั้นไดผาสาทตังมวล ก็โดยผละอานิสงส์แห่งต๋นนั้นได้แป๋งโกมไฟปู๋จานั้นแล โย ปุคคโล อันว่าปุคคละผู้ใดได้แป๋งเสาโกมไฟดังอั้นนั้นว่า ปุคคละผู้นั้นก็จักมีผญาปัญญาลวกแสวคม มีเตจะอานุภาพมากนักเสมอดังพญาจักรวรรดิต๋นผาบทวีปตังสี่ มีทวีปน้อยได้ 2,000 ทวีปนั้นก็มีแล ปุคคละญิงจายผู้ใดได้ต๋ามผะตีปปู๋จาพระพุทธเจ้าดวงนึ่ง สองดวง สามดวง สี่ดวง ห้าดวง โดยศรัทธาแห่งต๋นนั้นแสวงหาได้ก็ดี ญิงจายผู้นั้นก็จักเป๋นตี้ฮักหุมแก่เตวดาตังหลายทุกเมื่อ อันนี้ก็เป๋นผละอานิสงส์แห่งปุคคละผู้ได้ต๋ามผะตีปปู๋จาพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านนั้นแล เตียนย่อมต้วนเตียวไปมา ในวัฏฏะสงสารในเมืองฟ้าเมืองคน ก็จักประกอบไปโดยรูปโฉมนมพรรณอันงาม มีหูต๋าก็แจ้งใสดังน้ำมันงา อันหามาละมลทินบ่ได้ แม่นว่าในจั๊นฟ้าก็จักได้เกิดเป๋นเตวบุตรเตวดา ประกอบไปด้วยต๋าทิพย์ทุกเมื่อนั้นแล อันนี้ก็โดยผละอานิสงส์อันได้ต๋ามผะตีปปู๋จาพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านก็มีแลนา ปุคคละหญิงชายผู้ใดมีต้นว่าป้อแม่ก็ดี ญาติกาปี้น้องก็ดี ได้ต๋ามผะตีปตี๋นกาปู๋จาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้าดังอั้น แม่นว่าจักผาถนาเป๋นป้อพระเจ้าแม่พระเจ้า และอรหันตาปัจเจกโพธิญาณ อัคคสาวกะเจ้าตังหลายฝูงนั้นก็หากจักยังได้เถิงเหตุผละบุญอันได้ต๋ามผะตีปตี๋นกาปู๋จานั้นแล ปุคคละผู้ใดได้ต๋ามผะตีปไว้เหนือจอมดอย ในถ้ำในดอยและหินผาเหนือแป้น คือว่าแต่งดอกไม้ปู๋จาก็ดี ก็จักป๊นจากตุ๊กข์ในสงสาร กันว่าเกิดมาก็มีรูปโฉมนมพรรณวรรณะอันงาม มีหูก็แจ้งใส อันนี้ก็โดยอานิสงส์ผละบุญอันต๋นได้ต๋ามผะตีปปู๋จาพระพุทธเจ้านั้นก็มีแล ปุคคละผู้ใดได้จี๊บอกไฟดอกบอกไฟเตียนปู๋จาพระแก้วเจ้าตังสามประก๋านดังอั้น ปุคคละผู้นั้นก็จักมีเตจะอานุภาพฤทธี อันแก่กล้า อันจักข่มแป๊ยังศัตรูตังมวลแล จักมีฮูปก๋ายอันงามมากนักบ่อย่าจะแล อันว่าพระพุทธเจ้าต๋นจื้อว่ามังคลาอันเตสนาอันได้ต๋ามผะตีปปู๋จา เจติยะไม้สะหลีมหาโพธิ์ในกาละเมื่อก่อนวันนั้นก็ได้เถิงยังสัพพัญญูตญาณต๋นนึ่งแล้วแล ก็ด้วยอานิสงส์ นิสันตะผละบุญแห่งต๋นนั้นได้ต๋ามผะตีปปู๋จาเจติยธาตุในกาละเมื่อก่อนนั้นก็มีแลนา เตสนาวาสเน พหุโสตาปัตติผลาตินิ ในเมื่อแล้วธรรมเตสนา แห่งพระพุทธเจ้าวันนี้ ส่วนบรรดาสัตว์ตังหลายมากนัก ลางพ่องก็ได้เถิงโสตาปัตติผลา ต๋ามบุญสมภารแห่งต๋น อันได้กตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลนา ปันติโป อานิสังโส นิฏฐิโต กิริยาอันเตสนายังอานิสงส์อันได้ต๋ามประทีปปู๋จาก็บังคมสมเร็จเสด็จ